ไง ดีขึ้นเนาะ ช่วยเท่าที่ช่วยได้ละดำเอ้ย แม่ไม่รู้จะทำยังไงเนี่ยหึ จะทำหมันยังไม่รู้จะทำได้หรือเปล่านะคะ เพราะว่าค่าเลือดมันต่ำมาก ถ้าทำหมันไม่ได้เนี่ยแม่อ้อมไม่รู้จะทำยังไง แล้วทีนี้ในเรื่องปากของมันที่เจ็บเนี่ย หมอเขาบอกว่า เออตอนนี้ก็คือเราเออล้างปากนะคะ ฉีดยาฆ่าเชื้อ แล้วก็เออให้น้ำเกลือ แต่เห็นบอกว่าน้ำเกลือหมดขวดนี้หมอบอกว่าจะไม่ให้แล้ว แต่ว่ายาฮอร์โมนที่ต้องฉีดเนี่ยเขาบอกขวดหนึ่งก็ฉีดได้หลายครั้ง แล้วพอ ทำหมันเนี่ยหมอก็ไม่กล้าทำให้นะคะ เพราะว่าเลือดต่ำถ้าเกิดทำไปแล้วเดี๋ยวมันตายมันไม่คุ้มหมอก็เลยบอก ก็ลำบากเหมือนกันเนี่ยไม่รู้จะทำยังไง และตอนนี้นะคะ ค่าใช้จ่ายก็เจ็ดพันแล้วนะวันนี้นะคะแม่อ้อมเพิ่งจะได้มาแค่พันพันหนึ่งเองอ่ะพันหนึ่งหรือพันสองเองอะค่ะแม่อ้อมจะตายเอาเนี่ยยังไม่ได้ให้สตังค์หมอเลยนะคะ ยังดีว่าโรงพยาบาลที่เนี่ยคือแม่อ้อมไม่ต้องจ่ายก่อนนะคะ คือสามารถที่เราจะอ่าไอ้นี่ให้เขาได้ก็คือว่าหมอหมอรอนะหมอก็โอเคค่ะ ก็แม่อ้อมก็ช่วยเท่าที่ช่วยได้ ตอนนี้คือมันในเรื่องกินเนี่ยมันกินได้อยู่แล้วล่ะดำอ่ะมัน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 ไม่มีปัญหา แต่ทีเนี้ยเห็นบอกว่ามันไม่ดื้อด้วย อืมมันจะไปดื้อไงนะคะ มันรู้ว่าอยู่โรงพยาบาล อืมช่วยเท่าที่ช่วยได้ล่ะค่ะแม่อ้อมก็ไม่รู้จะทำยังไงนะคือถ้าคือยาเนี่ยเราก็จะต้องให้มันกินตลอดอยู่แล้วต้องกินข้าวกับแม่อ้อมแม่อ้อมก็ให้มันกินยาอยู่แล้วหรอกค่ะ แต่ว่ามันถ้าเกิด อย่างน้อยเนี่ยที่มันอยู่โรงพยาบาลสักอาทิตย์นึงหรือยังไงแล้วเพื่อให้แบบมันได้น้ำเกลือได้ยาได้ฮอร์โมนให้มันดีขึ้นอย่างเงี้ยแล้วค่อยว่ากันว่าจะเอามันอ่าออกไปเพราะว่ามันทำหมันไม่ได้แน่ๆแม่อ้อมคิดว่านะคะแต่ยังไงจะคุยกับหมออีกทีนึงเออ ขอความเมตตา เอฟ ซี ให้กับบุญช่วยหรือว่าเจ้าดำท้ายซอยด้วยนะคะ ใจหมดเลยค่ะ เอาขยะมาทิ้ง มานั่งเปิดเลยอยู่นี่นักรบค่ะ ลบเห็นไหมลบเนี่ยเอ่อ ผิวพรรณขนเขินมันยังดีอยู่อุ้ยยังดีอยู่นะคะ แม่อ้อมซูมนิดนึงเพราะว่าถามว่าห่างไหมก็ห่างอยู่ ถ้าลบจะกินเนี่ยลบจะเข้ามาขอ นะคะเออ ลบแป๊บนึงนะลูกนะ นี่ค่ะ แล้วก็เออแม่อ้อมลืมบอกไปว่าลบเนี่ยเมื่อวานตอนเย็นก็เจอนะคะ คือรู้ว่าได้กินอาหารเปียกแล้วก็นภาก็เจอทั้งเมื่อวานเย็นแล้วก็เช้านี้นะคะเจอทั้งสองเวลาเลย ก็เดี๋ยวเย็นเนี่ยห้าโมงครึ่งแม่อ้อมต้องออกไปตอนห้าโมงครึ่งค่ะเพราะว่าถ้าเกิดไปก่อนหรือไปหลังก็นางจะไม่อยู่ค่ะนางเรื่องเยอะมากค่ะ ต้องเอาเปียกไว้ซีก เอาเม็ดไว้ซีกนะคะ อย่าเอามารวมกันไม่กินนะคะ กินเปียกแล้วจะกินเม็ดค่อยว่ากัน เออ ลบมันก็ยังดูดีอยู่นะคะ ยังไม่มีอะไร ดำท้ายซอยก็ตอนนี้ก็อย่างที่แม่อ้อมบอกละค่ะ ว่าท่าทางอ่ะเจ้าดำท้ายซอยจะทำหมันไม่ได้นะคะ เพราะว่าเกี่ยวกับปัญหาเรื่องเลือดมันนี่แหละ แล้วแม่อ้อมก็ต้องให้กินยาตลอด ก็คือพูดง่ายๆว่าหลังจากที่กลับมาจะต้องให้กินยาตลอด แล้วหมอบอกกับอ้อมว่าแม่อ้อมว่าในกระพุ้งปากมันเนี่ยนะคะ คือปากมันเนี่ย เออเป็นหลุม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 ข้างในปากมันนะคะ หมอบอกว่าเดี๋ยวถ้าเกิดว่ามันยอมอ้าปากก็จะถ่ายรูปในปากให้ดูว่าสภาพในปากมันค่อนข้างแย่มาก แต่มันคือมันฝืนกินอ่ะ มันไม่กินไม่ได้ค่ะ ไม่กินมันก็อดตายอ่ะ มันก็ต้องกินไงคะ ใช่ไหม เออ เวลาสังเกตดูเวลากินแล้วมันก็จะหมอบ หมอบแล้วก็สักพักก็จะลุกขึ้นมากินใหม่ นั่นคืออาการของการที่เจ็บแล้วก็ทนไม่ไหว แล้วก็เอาพักก่อนนะ แล้วเดี๋ยวค่อยมากินนะ อะไรแบบเนี้ยค่ะ อืม เดี๋ยวแม่อ้อมไปทำงานข้างในก่อนนะคะ ยังไงก็แม่อ้อมขอความเมตตาให้กับเจ้าดำท้ายซอยด้วยค่ะ ตอนนี้ค่าใช้จ่ายยอดพุ่งไปที่ เจ็ดพัน แต่ว่าแม่อ้อมเนี่ย ณ ตอนนี้เพิ่งจะได้แค่ พันเจ็ดร้อยยี่สิบ บาทนะคะ <laughs> แล้วมันก็จะเดินไปเรื่อยๆทุกวันทุกวันนะคะ แต่แม่อ้อมก็คือต้องรักษามันก่อนนะคะ เพราะว่าวันนั้นที่มาเนี่ยคือมันเหม็นเน่ามาก เพราะน้ำลายมันที่มันยืดอยู่ตามตัวมันนะคะ มันก็เหม็นเน่าไปหมดจนแบบต้องล้างตัวกันอะไรกันนะคะ ปล่อยให้ลบกินไปก่อนค่ะ